น้ำลายแตก โอ้หอมแห้งทุกคนเลย เต้นออกไปแล้วเต้นออกไปแล้วเต้นคำขึ้น ปั๊บ <laughs> เข้ากันครับ กอกปลา มะกอกปลาเนี่ยกอกอ่อน สมๆ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะทุกคน ตัวก็ ไปแล้วเซไว้ หน้าโตก็ยังใสๆ ตัวนี้ก็น่าสิเต้นอยู่ทุกคน
พร้อมก้อยค่ะ
เดี๋ยวใส่เครื่องก่อนเนาะเดี๋ยวใส่กุ้งกุ้งสิเลนนี้ พริกป่นค่ะ ผงนัว ผงนัวนิดหน่อย น้ำปลา ก็ข้าวคั่วค่ะ ใส่ไปบะหมี่เลย ก็บักนาวเนาะ บักนาวหน้าแรงหน่วยใหญ่ใหญ่ บัดหน้าฝนคือหน่วยหน่อยเด้ ปิดนาวจากสามหน่วยเนาะ มะนาวสักสามลูก หน่วยมันหน่อยไหมทุกคนบักนาว บีบเสียวแล้ว ก็ใส่เปลือกบักนาวไปนะให้มันหอมเนาะ ใส่เปลือกมะนาวไปด้วยค่ะ เนี่ยเราจะตักกุ้งมาใส่เลย กุ้งก็ไม่ค่อยมีเต็นหรอก แซ่ไปโดนโพดเนาะ เต้นอยู่เต้นอยู่ ยังมีเต้นอยู่ ใส่หอมค่ะ หอมเขก หอมปี พริก น้ำลายแตก โอ้หอมแห้งทุกคนเลย เต้นออกไปแล้วเต้นออกไปแล้วเต้นคำขึ้น ปั๊บ <laughs> ซิมมันก่อน ซิมซิมค่ะทุกคน ซิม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  ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง นุ่มปะ ผักก็มีหลายอย่างอยู่ด้วยผัก นี่ นี่ผักชีลาว อันนี้อะไรนะใบบัวบก อันนี้คืออะไรยัง ผักขยง มีขิง แล้วก็มีใบ อันนี้ก็เอิ้นใบยังนะ ใบมะกอก ใบมะกอกน้ำ เดี๋ยวสิซิมก่อน ซิมน้ำมะกอกน้ำ ซิมซิม กินน้ำบกน้ำโอ้ย หก <laughs> มันหกมันหกมัน แซ่บๆแล้วกันทุกคน อืม อืมจับ ใบบัว กระเทียม ผักชีลาว